เสียมาเพิ่นอีสานดีชาแนลครับหรืออติชาติผาสินนะครับ ลูกพี่มาเก็บงานหมูครับมื้อนี้ จักหมูบ่หมูจักเหนียวบ่เหนียวแล้วครับ งานน้อยๆเพิ่นก็รับนะครับ ทีมงานก็กินลงเรื่องเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณบ้านพระแก้วครับตำบลศรีราชอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นหนางานหาซื้อรถนะครับ เพิ่นว่าอยากปลูกขอกไก่นะครับ อยากปลูกผัก อยากเฮ็ดแปลงผักนะครับ ดินงามๆครับ ดินออกเหนียวนะครับดินไหหน้าเลยครับนี่ลอกไหหน้าใหม่นะครับ สิมีหนาแหลกหนาปนไส้นะครับ พี่ว่าซ้ำนี่กินหวานๆไปเลยน้องเอ้ยเพิ่นว่า บ้านพาไปงานกอไผ่นะครับ ท่านได้ลงคลิปให้เบิ่งอยู่ครับ งานกอไผ่ กอไผ่บ้านหรือกอไผ่สังไผ่ นะครับตอนใหญ่นะครับก็พวกกันศาสตร์นะครับเมื่อวาน กินหมูกันครับเมื่อวาน กินไปสามพันนะครับ ทิปอีกสองร้อยนะครับ ทีมงานเมียเขามักนะครับบ่แม่นมักเมียเขาได้ครับเมียเขามามัก นั่นคือทีมงานนะครับ ไปหมองได้สาวติดเตรียมหมองหันนะครับ งานนี้สร้างได้นะครับทุกแบบว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ตามใจคนสั่งนะครับ บ่แม่นตามใจคนขับนะครับตามใจคนสั่งนะครับ สั่งได้โลดว่าจะเอาแบบใดนะครับ เฮ็ดให้ได้สุแบบนะครับ อยากเอาสูงลงต่ำอยากเอาต่ำขึ้นสูงก็เฮ็ดไป สมเขียวแล้วว่าลูกพี่ผม เดี๋ยวผมเบิ่งไทยให้ เอาสู้กันไปพี่สู้กันไป ค่อยๆนิ่มๆครับ ไปพี่มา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 แล้วครับมาเลย ครับผม แล้วเก็บงานอีกรถหนึ่งนะครับ อยู่ทางไปเก็บงานอีกรถหนึ่ง เก็บรายละเอียดเก็บขอบนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แก้หูแก้ตาไปจนนะครับเนาะ วันนี้หาเขาเก็บงานนะครับ ตามเพิ่นได้มานะครับ แล่นบังบ๊ายบายเด้ครับนี่ มื้อเช้า รถมีปัญหานะครับรถแมคโคร ได้สตาร์ทนะครับทานเบิดขึ้นยังวะหรือได้สตาร์ทเป็นยังบุ บัดบ่ายก็ไปเอาจุมามาซอยเนื้อเบิ่งจักคำ หัวกะแล่นนะครับบางบ่ายโมงกว่านี่นะครับ เหลือเก็บงานไปแน่นะครับ บ่อดินอยู่บนแค้นนะครับตำบลดอนมดแดงนะครับ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเอ็มมาเพื่อนอีสานอีชแนลครับหรืออติชาต ผาสินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ ในช่อง YouTube เล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ